ก่อนจะไปรับฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องเราด้วยนะคะ 45 กฎแห่งกรรมที่มนุษย์ต่างพบเจอ 1. กรรมที่ไม่มีลูก กรรมจากการทำร้ายลูกของสัตว์อื่น พรากสัตว์อื่นจากพ่อแม่ หรือเคยข่มเหงลูกคนอื่น ลดกรรมด้วยการงดกินเนื้อสัตว์ทุกๆ7วันในทุกๆเดือน ทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญบริจาคทานที่มูลนิธิสัตว์หรือมูลนิธิเด็กอ่อน 2. เจ็บป่วยบ่อยหรือเป็นโรคร้าย กรรมจากเคยทำทารุณกรรมต่อสัตว์ ลดกรรมด้วยการทำบุญทำทานกับสัตว์อนาถา ให้อาหารให้ความเมตตา ซื้อยาหรือบริจาคเงินที่โรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญปล่อยเต่า งดกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต 3. ตาบอดหรือเป็นโรคตา กรรมจากทำร้ายสัตว์ที่ดวงตา หรือไม่เคยทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในชาติก่อน หรือเคยทำลายไฟฟ้าของวัดของที่สาธารณะ ลดกรรม ซื้อโคมไฟ หลอดไฟถวายวัด ถวายเทียนหอใหญ่ ถวายไฟฉาย เติมน้ำมันตะเกียงทุกวันพระ บริจาคเงินในกล่อง ซื้อน้ำมันเติมตะเกียงที่วัด 4. ถูกรถเฉี่ยวชน ถูกลูกหลง ถูกสัตว์กัดต่อย กรรมจากเคยเป็นคนพาล เกะกะเกเร หาเรื่องเดือดร้อนให้ผู้อื่น มักรังแก และสาปแช่งผู้อื่นอยู่เสมอ ลดกรรม มันพูดดี มีวาจาไพเราะ 5. สูญเสียคนใกล้ชิด กรรมจากการยิงนกตกปลา ลดกรรม ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ งดกินเนื้อสัตว์อย่างน้อย 1 อย่างชั่วชีวิต หรือกินเจทุกๆ3เดือน ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา 6. ถูกนินทาใส่ร้าย กรรมจากเคยพูดจาให้เป็นเหตุให้คนอื่นเป็นทุกข์หรือเดือดร้อน ลดกรรม พิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี พูดดี พูดให้คนอื่นเกิดประโยชน์ พูดให้ผู้อื่นมีความสุข 7. มักเดือดร้อนเพราะไฟ ไฟไหม้บ้าน ไฟดูด กรรมจากเคยลบหลู่พระสงฆ์และศาสนา ลดกรรม ตักบาตรทุกวันพระ ทำบุญถวายสังฆทานทุกเดือน ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันพระ หรือทุกๆเดือนในวันพระ ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะ แจกจ่ายฟรี 8. ขาดบารมี ไร้ญาติขาดมิตร กรรมจากไม่เคยไปร่วมงานบุญงานศพ ลดกรรม ร่วมทำบุญงานศพ บริจาคเงิน หรือร่วมด้วยแรงกาย ช่วยงานอื่นๆในงานศพ เช่นทำอาหาร จัดดอกไม้ 9. ตั้งหลักปักฐานไม่ได้ โยกย้ายบ่อย กรรมจากไม่เคยร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แก่วัดวาอารามต่างๆ ลดกรรม ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ สร้างหลังคาวิหาร ร่วมทำบุญฝังลูกนิมิต หมั่นไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ณ เมืองที่ตนอยู่อาศัย 10. มักถูกรังแก ถูกเบียดเบียน กรรมจากไม่เคยบวช หรือทำบุญงานบวช ลดกรรม บวชด้วยจิตศรัทธาปวารถาอย่างบริสุทธิ์ ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง จะบวช7 วัน หรือ15 วัน 1 เดือน หรือ1 พรรษา แล้วแต่จิตศรัทธา ถ้าเป็นสตรีจะบวชชีพราหมณ์ หรือถือศีล8 ตามเวลาที่สะดวก และตั้งจิตศรัทธา หรือร่วมทำบุญงานบวชอย่างสม่ำเสมอ เท่าที่จะทำได้ 11. ไม่มีคนชื่นชมเอ็นดู ขาดเสน่ห์ กรรมจากไม่เคยถวายของหอม ลดกรรม หมั่นทำบุญไหว้พระทุกวันพระ ถวายธูปเทียน ดอกไม้ พวงมาลัย ทองคำเปลว ประน้ำอบน้ำปรุง ประพฤติดี ปฏิบัติชอบต่อผู้อื่น คิดดี ทำดี พูดดี ให้ผู้อื่นได้ดี มิให้ร้ายผู้ใด 12. เป็นที่รังเกียจ มีกลิ่นปาก กลิ่นตัว กรรมจากทำติเตียนดูแคลน ผู้ที่ชอบทำบุญทำทาน ลดกรรม หมั่นทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ ฟังเทศมหาชาติทุกๆปี ชักชวนผู้อื่นให้ร่วมทำบุญ หรือบริจาคทาน เป็นการบอกบุญผู้อื่น พิมพ์หนังสือธรรมะแจกจ่ายฟรี 13. ไปไหนมาไหนลำบาก มีแต่อุปสรรค กรรมจากเคยทำลายหนทางสัญจรของวัด หรือของชาวบ้าน หรือทำให้ทางสัญจรสาธารณะได้รับความไม่สะดวก ลดกรรม บริจาคทรัพย์ หรือแรงกาย ช่วยสร้างสะพาน สร้างทางอันเป็นประโยชน์แก่วัด หรือชุมชนเล็กๆ ช่วยผู้คนยากไร้ ให้ได้มียวดยานพาหนะ หรือทางสัญจรที่สะดวก 14. เป็นคนรับใช้เขาร่ำไป กรรมจากเคยเนรคุณ ผู้เคยมีพระคุณแก่ตน ลดกรรม ตอบแทนผู้ที่มีคุณด้วยความกตัญญู ร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูป พระประธาน ทำทานทั้งกับคนและสัตว์ 15. ขัดสนอดมื้อกินมื้อ กรรมจากละเว้นการใส่บาตร ละเว้นการให้ทาน เมื่อมีคนยากไร้ มาขอทานอาหารและน้ำ ลดกรรม แบ่งอาหาร น้ำ เสื้อผ้า แก่คนยากไร้อนาถา แม้ไม่มีเงิน ก็แบ่งปันสิ่งของตามที่มี ตักบาตรทุกเช้า หรือทุกวันพระ 16. อาภัพคู่ร้างคู่ กรรมจากเคยผิดลูกผิดเมียเขา ลดกรรม บวชพระหรือบวชชีพราหมณ์ ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่งงาน คู่บ่าวสาวที่ยากจน ถวายของเป็นคู่ เช่น แจกันคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ เป็นต้น 17. ได้คู่ที่เลวร้าย ทำร้ายตน หรือทำให้เป็นทุกข์ กรรมจากเคยข่มขืนเขาในชาติปางก่อน เคยทุบตีทำร้ายคู่ ลดกรรม บวชพระหรือบวชชีพราหมณ์ หรือทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา 18. อยู่โดดเดี่ยวยามบั้นปลายชีวิต กรรมจากเคยจับสัตว์ขัง ลดกรรม ทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถา และสัตว์อนาถา 19. รูปร่างหน้าไม่งดงาม กรรมจากไม่เคยถวายดอกไม้ของหอม ลดกรรม ถวายพวงมาลัยดอกไม้สด ดอกไม้หอม ทำบุญบริจาคดวงตา บริจาคร่างกายให้โรงพยาบาล 20. มักถูกโกง ถูกเบี้ยวเงิน กรรมจากเคยคดโกงผู้อื่น ลดกรรม สละทรัพย์ บริจาคร่วมการกุศลต่างๆ ทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศล แก่เจ้ากรรมนายเวรทุกเดือน 21. พิการ ร่างกายไม่สมประกอบ กรรมจากเคยทุบตีพ่อแม่ ด่าพ่อแม่ หรือทำร้ายพ่อแม่ ลดกรรม หมั่นทำบุญไหว้พระ ปล่อยนกปล่อยปลา ถือศีลห้า ศีลแปด เจริญภาวนา นั่งวิปัสสนากรรมฐาน 22. มีคดีความ กรรมจากเคยพบคนทุกข์ร้อน แล้วไม่ช่วยเหลือ หรือพยายามหาทางช่วยเหลือ ลดกรรม หมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา นั่งสมาธิ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลแปด ทุกๆ3 เดือน ละ7 วัน 23. ไร้ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง กรรมจากไม่สงเคราะห์คนอนาถาที่มาขออาหาร ขอชายคาหลบฝน ไม่มีน้ำใจช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ลดกรรม ร่วมทำบุญซื้อกระเบื้อง หลังคาโบสถ์ หมั่นไปกราบไหว้บูชาศาลหลักเมือง หมั่นทำบุญทำทาน แก่สัตว์พิการ หรือสัตว์จรจัด 24. จิตใจขุ่นมัว ดุดัน ขี้โมโห กรรมจากมักตระหนี่ในการทำบุญ ลดกรรม สวดมนต์ไหว้พระ ทุกวันพระ ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลห้าหรือศีลแปด ทุกๆ3 เดือน บริจาคทาน แบ่งปันเงินทอง สิ่งของแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือร่วมทำบุญบริจาคทานกับมูลนิธิสถานสงเคราะห์ และวัดวาอารามต่างๆ 25 ไม่มีชื่อเสียง กรรมจากเคยติดฉินนินทาให้ผู้อื่นเสียหาย ลดกรรม ร่วมทำบุญสร้างหอระฆัง ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษา ทำทานกับคนยากไร้ และสัตว์อนาถา 26 ไม่มีวาสนาบารมี กรรมจากไม่เคยนับถือชื่นชม ผู้นับถือธรรมะ ลดกรรม ทำบุญสร้างพระพุทธรูป ทำทานกับคน 27 มีลูกหลานไม่ดี เกเร ไม่เชื่อฟัง กรรมจากทำแท้ง เคยทำร้ายคนใกล้ชิดมาก่อน และทำร้ายจิตใจครอบครัวในชาติก่อน ลดกรรม บวชเณร โดยให้ลูกบวชหรือไปร่วมบวช จะทำให้กรรมน้อยลง ปฏิบัติธรรม อุทิศให้ลูกตนเอง 28 เจอแต่คนเอาเปรียบ กรรมจากเคยเบียดเบียนเงินพ่อแม่ไว้ในอดีตชาติ เคยโกงคนไว้ในอดีตชาติ ขโมยเงินครอบครัวมาใช้ ลดกรรม มันยึดถือศีลห้า ไม่ดื่มเหล้า ทำให้ขาดสติ โดนโกงง่าย หมั่นสวดมนต์ อธิษฐานบารมี ด้านขอพร ให้พบเจอคนดีๆ เข้ามาในชีวิต 29 เกิดในสกุลต้อยต่ำ กรรมจากโอหัง อวดดี จิตใจคับแคบ ลดกรรม ร่วมทำบุญสร้างวัด สร้างพระประธาน ทำบุญทำทานกับคนยากไร้ และสัตว์อนาถา พิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี 30 ไร้สง่าราศี ขาดวาสนา กรรมจากเคยเมาสุราอาละวาด ระรานผู้อื่น ลดกรรม นั่งสมาธิ ฝึกกรรมฐาน ทำทานกับคนอนาถา และสัตว์อนาถา ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี 31 ไม่เจริญก้าวหน้า จิตใจเป็นทุกข์ กรรมจากเคยชักจูงคนทำชั่ว ลดกรรม ถือศีลแปดเป็นเวลา7 วัน ทุกๆ3 เดือน หมั่นทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน 32 จิตใจฟุ้งซ่านเป็นทุกข์ กรรมจากเคยริษยาผู้อื่น ลดกรรม ทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ปล่อยปลาลงน้ำ นั่งสมาธิ สวดมนต์บทคาถาพระชินบัญชร 33 ชีวิตตกต่ำ ทำสิ่งใดไม่เจริญ กรรมจากเคยทำแท้ง ลดกรรม ปล่อยปลาลงน้ำทุกๆเดือน จนครบ9 เดือน หรือ1 ปีเต็ม ถวายสังฆทาน ทำบุญใส่บาตรเสมอ 34 เป็นเมียน้อยเมียเก็บ กรรมจากเคยผิดลูกผิดเมียเขามาก่อน ขืนใจเขา โดยไม่ยินยอม เคยอธิษฐานจิตร่วมกันว่า กี่ภพก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ลดกรรม ถวายธงคู่ ธูปคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ อย่างใดก็ได้ อธิษฐานจิต ขอให้ชีวิตคู่ที่ดีขึ้น บวชชีพราหมณ์ ปีละ1 ครั้ง 3 วัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกิน ให้ได้รับกุศล และเปิดทางให้ชีวิตคู่ดีขึ้น ร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่ง เพื่อชีวิตตนจะดีขึ้นและสมหวัง สวดมนต์ขอพรทุกวันเกิด ด้านความรักให้สมหวังต่อไป ทำบุญสังฆทานสดในวันเกิดตนเอง เดือนละครั้ง เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และวิญญาณที่ตามมาให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรม 35 เป็นทุกข์เพราะคนในครอบครัว กรรมจากเคยลำเอียง ไร้คุณธรรมในด้านครอบครัวไว้ก่อน เคยเอารัดเอาเปรียบคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดไว้ในอดีตชาติ และปัจจุบัน เคยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกในอดีตชาติ ลดกรรม ต้องบวชชีพราหมณ์ เพราะเมื่อเกิดอีกภพชาติ ชีวิตจะได้ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะกุศลของการบวช ปฏิบัติธรรม ทำให้เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรม และตนเองได้พบสิ่งที่มีกุศลมากขึ้น ยึดพรหมวิหารสี่ มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จะทำให้ชีวิตมีความเมตตา และไม่ลำเอียง เอารัดเอาเปรียบคนใกล้ชิด ทำให้วิถีชีวิตมีคนนับถือ และพ้นจากความทุกข์ในเรื่องญาติพี่น้องยุ่งเกี่ยวได้ นำพระคู่บ้านคู่เมือง เข้าสักการะที่บ้าน และสวดมนต์ขอพร ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข 36 เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต กรรมจากฆ่าสัตว์ ทรมานสัตว์ ทำร้ายคนไว้ในอดีตชาติและปัจจุบัน ลดกรรม ตักบาตร อุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้กุศล และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ปล่อยสัตว์ลงน้ำในวันเกิดตนเอง กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวร ได้รับ และอโหสิกรรม ถวายยาเข้าวัด หรือช่วยเหลือคนป่วย 37 เป็นมะเร็ง กรรมจากรู้เห็นเป็นใจกับการทำแท้ง การทารุณสัตว์ หรือการทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่น ลดกรรม ทำบุญใหญ่ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และบวชชีพราหมณ์1 เดือน เพื่อส่งกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรม ทำบุญสร้างพระพุทธรูป สร้างโบสถ์ หรือสร้างศาลาวัด ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี นั่งสมาธิ ฝึกกรรมฐาน 38 ค้าขายขาดทุน ทำงานไม่ก้าวหน้า กรรมจากเคยลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง ลดกรรม หมั่นทำบุญใส่บาตร ถวายสังฆทาน ถวายเครื่องเซ่นสังเวย เจ้าที่เจ้าทาง หมั่นสวดมนต์ คาถาพระชินบัญชร 39 ด้อยปัญญา กรรมจากฝากใฝ่อบายมุขในชาติก่อน หรือชักชวนคนไปทำชั่ว ดูแคลนหลักธรรมะ ลดกรรม พิมพ์หนังสือธรรมะแจกจ่าย ทำบุญทำทานกับโรงเรียนของเด็กพิการ หรือตามมูลนิธิต่างๆ 40 ตกงาน กรรมจากเคยกลั่นแกล้งผู้อื่นในเรื่องงาน หรือแย่งงานผู้อื่น ลดกรรม หมั่นทำบุญทำทาน ร่วมงานบุญต่างๆ ปล่อยนกปล่อยปลา 41 ไม่มีโชคลาภ กรรมจากไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระ ลดกรรม หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ ถวายธูปเทียนดอกไม้สด พวงมาลัย และทองคำเปลว 42 เรียนไม่จบ การเรียนมีอุปสรรค กรรมจากชาติก่อน ปฏิเสธการฟังเทศน์ฟังธรรม ลดกรรม หมั่นเข้าวัด ร่วมงานบุญต่างๆ ฟังเทศน์ อ่านหนังสือธรรมะ 43 มีอาชีพต้อยต่ำที่ผู้คนดูแคลน กรรมจากชาติก่อน เคยบวชด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ ไร้ความศรัทธา อาศัยผ้าเหลืองหากิน ลดกรรม ถือศีลห้า ศีลแปด นั่งสมาธิ ฝึกกรรมฐาน ถวายสังฆทานทุกเดือน หรือทุก3 เดือน 44 ครอบครัวยากจน กรรมจากชาติก่อน ไม่เคยบริจาคทาน ลดกรรม หมั่นทำบุญด้วยการบริจาคทาน หรือมีเงินไม่มาก ก็บริจาคเป็นสิ่งของ แรงกาย หรือน้ำใจ ต่อผู้ตกทุกข์ได้ยาก เช่น ไปช่วยอ่านหนังสือให้มูลนิธิคนตาบอด 45 เป็นทุกข์เพราะความรัก กรรมจากชาติก่อนเจ้าชู้ หลอกผู้อื่นให้อกหัก ลดกรรม ประพฤติดี ปฏิบัติดี ทั้งความคิด กาย วาจา ใจ ร่วมทำบุญงานแต่ง ทำสิ่งดีๆ ให้คนอื่นได้สมรัก